ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะจ๊ะ ชื่อ DovreGruppen เนาะค่ะเนาะ อยู่บนภูเขา สูงสุดเนาะค่ะเนาะ ระหว่างทางที่จะไป
Henne seng er bedre enn denne senga.
Ja.
Jeg orker ikke.
สถานที่ที่จะไป โมลเดอร์เนาะจ๊ะเนาะ ระหว่างทางก็เลยแวะกินกาแฟกันเนาะจ๊ะเนาะ บรรยากาศบนภูเขาหนาวมากค่ะ ประมาณ 1-2 องศาเนาะจ๊ะเนาะ ลมเย็น หนาวมาก สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักระหว่างทางด้วย ที่พักจอดรถพักทางเนาะจ๊ะเนาะ บ้านก็จะเป็นลักษณะพิเศษก็จะมีหญ้าบนหลังคาเนาะจ๊ะเนาะ เป็นเมื่อกี้หลัง หนาว หนาว หนาวเย็นเย็นพี่น้อง โอ้ย หลังโน้นก็จะเป็นหินเนาะจ๊ะเนาะ หินทำ หลังคา
Men Håkon går til det?
Ja.
Hæ?
มันกดเบอร์ เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟ แวะกินกาแฟกันเนาะจ๊ะเนาะ
Skal du ikke inn?
Jeg skal ta filme litt.
Du kommer?
Ja, kommer inn senere. กาแฟเวลาเปิดนะคะ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะเนาะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นอะไรนะจ๊ะเนาะ อันนี้เขาเรียกทรุนนะจ๊ะเนาะ ทรุนของนอร์เวย์ก็จะประมาณว่า ถ้าบ้านเราก็จะประมาณว่ายักษ์นะจ๊ะเนาะ แล้วแต่จินตนาการ แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน แต่ว่าทรุนบ้านนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆ อาศัยอยู่ในป่านะจ๊ะเนาะ แต่ไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเหมือนยักษ์เมืองไทยเนาะ ยักษ์เมืองไทยบางทีแปลงร่างได้ บางทีก็จะจินตนาการออกมาเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้นะจ๊ะเนาะ บางทีก็จินตนาการออกมาเป็นน่ากลัวแบบตรงนู้นนะจ๊ะเนาะ <laughs> เป็นเหมือนนิทาน นิทานหลอกเด็กเหมือนบ้านเรานะจ๊ะเนาะ ทรุน โอ้ยหนาว มือสั่นพี่น้องเอ้ย หนาวหลาย เย็นเซยๆนี่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วเด้นี่พี่น้อง ก็เลยแวะมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นจ้ะอยากให้เห็นนำเนาะจ้ะเนาะ ว่าบ้านเมืองเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็จะเป็นบ้านพักหลังเล็กๆหลังใหญ่ๆก็มีแบบครอบครัวก็มีนะจ๊ะเนาะ เนี่ยตะกี้ลุงกับ เอย่าแวะเข้าไปตรงนี้แล้วกาแฟนะอันนี้จะเป็นเหมือนร้านอาหารด้วยร้านกาแฟด้วย information ด้วยนะคะเนาะ reception วันนี้ ก็ ป้าก็เลย แวะถ่ายมาให้ดูนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเดินไปข้างหลังตรงนี้ พาไปดูธารน้ำไหล โอ้ยเย็นมือเฉยๆพี่น้องเอ้ยอดทนอดทนอยากให้เห็นพี่น้องเห็นน้ำนะจ๊ะเนาะภาพสวยๆงามๆ น้ำไหลตลอดพี่น้องมองไง บ้านเฮานี่คือจิเล่นคักเล่นแน่เนาะจ้ะเนาะอยู่นี่มันหนาวหลายเพิ่นมาเล่นกัน ถ้าหน้าหนาวก็จะเป็น ธารน้ำไหลหน้าร้อนแบบนี้ก็จะเป็นธารน้ำไหลขนาดหน้าร้อนได้เนี่ยพี่น้อง แต่หน้าหนาวก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยเนาะหิมะน้ำแข็งหมด งามงามพี่น้อง ธารน้ำไหล โอเคคลิปนี้ก็ขอสั้นๆได้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเจอที่ไหนสวยๆลุง แวะจอดรถพักรถก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ